สวัสดีค่ะ ชื่อวารีพรสาริกานะคะ ชื่อเล่นชื่อจิ๋วค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้ค่ะเราเป็นนิ้วล็อก เพื่อนเขาก็เลยแนะนำให้ลองทานดูนะคะ สาเหตุจากการเป็นนิ้วล็อกอะค่ะ ด้วยความที่ว่าเราอะต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง เราต้องทำอาหารให้คุณแม่นะคะ ทุกๆมื้อเลย เช้ากลางวันเย็น มันทำให้นิ้วเราล็อกนะคะ บางทีอะมันไม่สามารถที่จะแบบดึงนิ้วตัวเองขึ้นมาได้เลยนะคะ ทำให้เราอะมันมีปัญหากับการใช้ชีวิตประจำวันเรามากๆเลยค่ะ เริ่มทานรีนิวเนี่ยมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ทานช่วงก่อนท้องว่างนะคะ ก็กดทานเนี่ยสี่ปั๊มนะคะ จะบอกว่าก่อนหน้านี้คือเราอะปวดมาเป็นเกือบเกือบเกือบสองเดือนแล้ว คือมันก็เริ่มแบบปวดปวดมากๆแล้วเราก็ไปซื้อยามาทาน แต่ทานแล้วมันก็ยังไม่มีอาการดีขึ้นด้วยด้วยความที่ว่าเราเองเนี่ยต้องทำกับข้าวทำอะไรอยู่ มันก็ยังไม่หายนะคะ พอมากินตัวเนี้ย อาการปวดอ่ะมันดีขึ้น แต่ว่ามันก็แค่ช่วงเอ่อหนึ่งอาทิตย์เนาะ ถ้าเกิดเราทานเยอะกว่านั้นนะคะ นานขึ้นอ่ะมันก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้ คืออยากเชิญชวนแล้วกันเนาะ อยากเชิญชวนให้คนที่มีอาการแบบนี้ หรือมีอาการปวดข้อปวดเข่าหรืออาอาการที่มันปวดกระดูกแบบนี้ค่ะ อยากให้ลองมาทานจริงๆ เพราะว่า เราทานแล้วเนี่ยขนาดแค่อาทิตย์เดียวเนาะ อาการเราอะยังดีขึ้นเลย ถ้าเกิดว่าเราทานมากกว่านี้ เราทานปริมาณ เขาเรียกว่าระยะเวลานานกว่านี้ มั่นใจเลยว่าตัวนี้จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ทานเนี่ยหายจริงๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยกัญญวีรักษาสิรินะคะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ก็ส่วนตัวค่ะ เป็นคนที่มีอาการไหล่ไหล่ติดนะคะ แล้วก็คือมีเหมือนกับว่าเป็นคนที่นั่งทำงานนานๆใช่ไหมคะ ไหล่ติดแล้วมีอาการปวดด้วย แล้วก็คือมีคนแนะนำตัวรีนิวเข้ามา ซึ่งเรามองว่าเราเชื่อมั่นในเรื่องของนวัตกรรมด้วย อีกอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นรูปแบบของโดสที่มันค่อนข้างที่จะกินง่าย เราก็เลยเปิดใจทานค่ะก็อาการที่เป็นเนี่ยก็คือเป็นมานานนะคะ ก็เทียบได้ว่าเกือบเป็นปีเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือมันจะติดมากแล้วเราดูแลด้วยการที่เราบางครั้งเราจะกินยาแก้ปวด แล้วบางครั้งเมื่อการกินยาแก้ปวดนานๆค่ะ มันทำให้เรา รู้สึกว่ามันจะสะสมในร่างกายนะคะ แล้วก็ควบคู่กับการเวลาเรายืดไหล่ยืดอะไรพวกนี้มันมีอาการปวดมากๆ ต่อเนื่องมาเป็นปีเลยค่ะจะบอกว่าในสัปดาห์แรกค่ะ เราได้รับคำแนะนำมาว่าให้กินแค่วันละหนึ่งครั้ง ผ่านมาอีกสัปดาห์หนึ่งเราก็เลยเริ่มปรับพฤติกรรมเป็นการกินวันละสองครั้งก็คือเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้ง หลังจากที่ทานมาได้สองสัปดาห์ค่ะ รู้สึกว่ามันเริ่มเบาขึ้น เวลาเรายืดไหล่ยืดอะไรพวกนี้ค่ะ มันรู้สึกว่ามันเบาแล้วทำให้เวลาเรา ยืดแขนอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอาการปวดค่ะก็คิดว่าต้องหยุดทานยาค่ะเพราะบางครั้งการกินยานะมันก็ค่อนข้างที่จะสะสมในร่างกายแต่ว่าตัวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นอาหารเสริมซึ่งเรามั่นใจในนวัตกรรมของมันค่ะอันนั้นคิดว่าต้องทานต่อแน่นอนค่ะค่ะพอครั้งแรกที่เรา drop เข้าไปนะคะเรารู้สึกถึงความเข้มข้นของเจลที่เรา drop เข้าไปในลิ้นเราค่ะมันรู้สึกความฟุ้งความเข้มข้นของตัวกำยานค่ะซึ่งเราก็สัมผัสได้ว่าเฮ้ยตัวนี้มันน่าจะตอบโจทย์เราค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัตดามังคลปกรณ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่พลอยนะคะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่พลอยก็เป็นคนหนึ่งที่อายุที่ ห้าสิบ บวกนะคะ มองหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ก็ได้ได้ได้พบกับผลิตภัณฑ์ Renew ตรงนี้ค่ะ ซึ่งมันตอบโจทย์ในจุดที่ว่าหนึ่งทานง่าย เห็นผลลัพธ์ไวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพเราดีขึ้นหลังจากทานได้ไม่นานอาการที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือพี่เป็นสะบักนะคะจมนะคะข้างซ้ายนะคะ แต่จริงๆอะค่ะมันก็จะมีอาการคล้ายๆกับออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็คือปวดข้อบ่าไหล่นะคะบริเวณข้างนี้ซึ่งเรายกแขนได้แค่นี้ แต่ข้างนี้ก็คือได้สุดเลยนะคะ ก็ตัว Renew ค่ะ เราลองทานดูค่ะ ได้สิบวันเรารู้สึกว่าสุขภาพเราดีขึ้นสังเกตได้จากการที่เราตื่นนอนมาตอนเช้าค่ะ เราจะไม่ได้มีอาการมึนศีรษะเวียนหัวหรือว่าแบบเหมือนบ้านหมุน ครั้งแรกเลยที่ทานเนี่ยค่ะ คือทานก่อนนอน สี่ สี่ปั๊มนะคะ แล้วก็นะหลังจากนั้นประมาณห้าวันเราเริ่มปรับเป็นสองครั้งคือเช้าด้วยและก่อนนอนด้วยค่ะ ชัดเจนที่สุดเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีอาการอย่างนั้นค่ะ แต่ว่าอาการที่ปวดคอบ่าไหล่ยังมีอยู่เป็นระยะระยะอยู่ การที่ทาน Renew อะค่ะ ที่เรารู้สึกว่าสุขภาพมันดีขึ้นเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าการทานตรงนี้มันไปฟื้นฟูหรือว่าดูแลเรื่องหลอดเลือดเราทำให้การไหลเวียนของหลอดเลือดเราดี แล้วก็อาการที่เวียนหัวหรือวิงวิงตอนเช้าที่ตื่นขึ้นมา มันถึงลดลง คนเราอะค่ะ ชีวิตเราต้องมีตัวช่วยนะคะ ทีนี้แค่ลองเปิดใจค่ะ แล้วก็ถามว่าถ้าวันนี้เรายังลังเลอยู่ค่ะ อยากให้ลองเปิดใจเลยค่ะ เพราะว่าผลลัพธ์อะค่ะมันจะรวดเร็ว แล้วก็เราเองอะค่ะต้องดูแลสุขภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาภากรเจริญรำชื่อเล่นชื่อพึ่งนะคะ ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปีค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าพี่พึ่งเองค่ะไม่มีโรคประจำตัวนะคะ แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้คือทำงานประจำอะนะคะ แล้วก็เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดทั้งทั้งสะบักนะคะ แล้วก็ทางขวาเนี่ยซีกขวาบางทีก็ใช้งานไม่ค่อยได้เพราะมันชามากๆนะคะ จะเกิดจากการที่เราทำงานตลอดเวลานะคะ แล้วก็ปวดเข่าด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสค่ะมาเจอผลิตภัณฑ์ตัว Renew ตัวนี้ค่ะ ก็ได้เห็นว่าตัวนี้ค่ะลดในเรื่องของการอักเสบนะคะ แล้วก็แถมเป็นนวัตกรรมด้วยก็เลยเปิดใจได้ลองทานค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะพี่พึ่งได้ลองทานประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยค่ะ ก็คือช่วงสัปดาห์แรกอะค่ะเราจะรู้สึกว่าเราสดชื่นนะคะ แล้วก็กระปรี้กระเปร่า แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าลดอาการอักเสบของเรา แล้วก็หายปวดดีขึ้นค่ะค่ะ ก่อนหน้านี้จริงๆต้องบอกเลยค่ะว่าไปหาหมอตลอดนะคะ แล้วก็ทั้งทานยาด้วย ซึ่งยาเราก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าไม่ดีต่อต่อตับแล้วก็ไตเราถูกต้องไหมคะ แล้วก็มีการเอ่อเขาเรียกว่ากายภาพบำบัดนะคะ ก็คืออาทิตย์ละครั้งเป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนเอ่อเราทำแบบนี้มาตลอดเลย มันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดีค่ะแล้วเลยได้มีโอกาสมาทานตัวนี้ค่ะแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราค่ะดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ก็เลยยิ่งเปิดใจแล้วก็ต่อไปก็คือจะทานไปเรื่อยๆเลยค่ะค่ะก็ช่วงช่วงสัปดาห์แรกอะค่ะที่ทานจริงๆตัวนี้อยากเห็นผลลัพธ์ไวอะค่ะก็เลยทานสองครั้งนะคะก็คือตอนเช้าสี่ drop แล้วก็ตอนก่อนนอนอีกสี่ drop อะค่ะก็เป็นทานอย่างนี้ค่ะหนึ่งสัปดาห์แล้วก็หลังจากนั้นนะคะค่อยๆมาทานตอนช่วงเช้าก็คือเอ่อสี่ drop ตอนเช้านะคะค่ะรู้สึกว่าตัวสารสกัดนะคะก็คือมาจากตัวขมิ้นนะคะแล้วก็กำยานมันเข้มข้นมากๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเข้าไปข้างในร่างกายเราเลยค่ะแล้วก็ทำปฏิกิริยาเลยค่ะตอนนี้ค่ะปัจจุบันนี้ทุกคนที่เกิดปัญหาก็คือในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดใจตัวนี้ดูค่ะว่าตัว Renew ตัวนี้เป็นนวัตกรรมนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะเชื่อค่ะว่ากินแล้วค่ะทุกคนก็จะมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็อย่างของตัวพึ่งเองเลยค่ะก็ตอนนี้เราไม่ได้กายภาพอีกต่อไปแล้วก็คิดว่าเราก็จะทานไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนนะคะได้ลองทานแล้วก็จะได้สุขภาพดีขึ้นค่ะ
ครับ สวัสดีครับอ่าผมชื่อชินวุฒิสุธีรพันธ์นะครับ อายุ สามสิบแปด ปีครับอ่าตรงเนี้ยครับก็คือพอดีเป็นเพื่อนแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าเพื่อนทราบอะนะครับว่าผมเนี่ยเป็นโรคเก๊าต์อยู่ มันก็จะปวดนะครับ ปวดบริเวณข้อนิ้วโป้งนะครับ ลามมาจนถึงเลยข้อเท้ามาเลยครับ รุนแรงมากครับ เพราะว่าถ้าคนคนที่เคยปวดเก๊าต์เนี่ยจะทราบนะครับว่ามันรุนแรงจนบางทีถึงขั้นเนี่ยเราเดินไม่ได้เลยครับ บอกตามตรงก็คือเพิ่งทราบว่าตัวเองเป็นเนี่ยช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรานึกว่าเราเป็นรองช้ำตลอดครับ ก็ตอนที่เราเข้าใจว่าเป็นรองช้ำอะนะครับ เราก็จะเจ็บบริเวณนี้ครับ อันนี้สมมุติว่าเป็นเท้านะครับ อันนี้เราจะเจ็บตรงนี้ครับ ช่วงใต้เนี้ยมันจะเจ็บแบบว่าเวลาทุกครั้งที่เราเดินอ่ะมันก็จะเจ็บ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  ก็อาศัยว่าเอ่อไปซื้อยาตามร้านยาทานนะครับ แล้วก็ก็หายนะครับ หายแต่ว่าก็จะกลับมาเป็นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันเป็นแล้วมันไม่หายครับ ทานยาแล้วมันไม่หายทีนี้ เราก็เลยไป ให้หมอตรวจนะครับทีนี้พอหมอตรวจปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าค่ายูริกเราเนี่ยมันเกินมาเป็น แปดจุดแปด เลยครับโดยที่หมอเขาก็แจ้งว่าเกินมาสูงมากนะครับแล้วก็ตอนนั้นหลังจากนั้นเนี่ยหมอเขาก็รักษาด้วยการให้ทานยาหลังจากทาน Renew แล้วเนี่ยจะว่าเวอร์ก็เวอร์นะครับเพราะว่าผมทานไปเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบ นาทีเนี่ยอาการปวดมันเบาลงไปเลยครับแล้วก็เราไม่ได้แบบทรมานเหมือนแต่ก่อนที่เราเคยปวดมันเบาแบบมันมันหายปวดอะมันไม่ทรมานจากที่เพื่อนให้มาใช้เนี่ยประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็เราทานเช้าเย็นเนาะตามที่เพื่อนแนะนำนะครับก็กดสี่ปั๊มเช้าก่อนออกมาทำงานสี่ปั๊มเย็นก่อนนอนสี่ปั๊มแต่ว่าตอนตอนแรกอะบอกตรงๆว่าก็ไม่ได้เปิดใจเท่าไหร่แต่ว่าพอดีมันปวดพอดีวันนั้นก็เลยก็เลยกดดูก็เราก็เลยเลยเห็นผลว่าแบบโอ้ดีจริงตอนนี้ไม่ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกปวดเกาแล้วนะครับใช้ใช้ชีวิตได้ปกติหลังจากได้ได้ได้ลองทานครั้งแรกแล้วก็เห็นผลลัพธ์แล้วก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นทุกวันนี้ก็ปั๊มทุกวันครับเช้าเย็นคือคือผมผมเองเนาะก็เป็นคนที่เคยปวดเกามาก่อนแล้วก็เข้าใจครับว่าคนเราอ่ะเวลามันเจ็บมันเจ็บมันอะไรขึ้นมาครับมันอยากหายมากกว่าเวลาที่เราไปซื้อสินค้าตัวไหนมาทานเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจเนาะว่าเอ้ยมันจะช่วยเราได้จริงๆไหมนะครับถ้าผมผมอยากแนะนำก็คืออยากให้ลองเปิดใจดูครับว่าขวดแรกเนี่ยลองทานดูครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจ๋วนะคะ สุรพีนาสมพักค่ะ ปัจจุบันนะคะ อายุ สามสิบห้า ปีค่ะ ก็จุดที่ทำให้เราอะค่ะ อยากทดลองทานตัว Renew นะคะ ก็ตัวเจ๋วเองนะคะ เป็นคนหนึ่งค่ะที่ก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตมาเยอะมากๆนะคะ พักผ่อนน้อยค่ะ ทำงานหนักนะคะ จนทำให้เรานะคะ มีโอกาสได้เป็นโรคปลายประสาทอักเสบค่ะ โดยส่วนใหญ่การใช้ชีวิตของเราค่ะ เราไม่ได้กังวลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว ด้วยก่อนหน้านี้เราก็คิดว่าอายุเรายังน้อยอยู่ค่ะ แต่พออายุมากขึ้นนะคะ อะไรมันก็เปลี่ยนไปค่ะ จนทำให้สุขภาพร่างกายของเราค่ะย่ำแย่ คือปลายประสาทอักเสบนะคะ จากการที่เราค่ะได้ไปปรึกษาคุณหมอก่อนหน้านี้นะคะ มันเกิดจากการอักเสบนะคะของปลายประสาทคู่ที่เจ็ดในร่างกาย ซึ่งจะบอกว่าการอักเสบในร่างกายค่ะ ในจุดต่างๆอะค่ะ ภายในเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเกิดจากการอักเสบส่วนไหนนะคะ มันเลยทำให้เราอะค่ะ มีผลกระทบต่อการทำงานที่เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะทำให้ใบหน้าครึ่งซีกของเราอะค่ะ ใช้งานไม่ได้เลย ก่อนหน้านี้ค่ะที่เรายังไม่รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ค่ะ เราก็ได้ไปปรึกษาคุณหมอค่ะ แล้วก็ได้รักษาตัวเองอะค่ะหลายวิธีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทานยาค่ะ ฝังเข็มแล้วก็ทำมาแล้ว ตอนแรกอะค่ะที่ได้ทานตัว Renew อะค่ะ รู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเป็นอาหารเสริมที่ทานง่ายมากๆค่ะ เราอะค่ะทานวันละสี่ปั๊มอะค่ะก่อนนอนทุกวันเลย รสชาติดีมากๆ ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คิดว่ามันคงทานยากอะค่ะ ต้องบอกว่าโรคที่เราเคยเป็นนะคะ มันรักษาหายไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราเลยได้มาเปิดใจอะค่ะ ให้กับผลิตภัณฑ์ตัว Renew นะคะ จะได้ลองทานตัวนี้ค่ะ มาระยะเวลา สอง สัปดาห์แล้วค่ะ มันทำให้ร่างกายของเราค่ะ กลับมาฟื้นฟูได้อย่างเต็มที่ค่ะ รู้สึกว่าตอนตื่นนอนมาค่ะมันสดชื่นค่ะแล้วก็ไม่มีอาการที่ปวดหัวหรือว่ามันตึงๆตรงตรงเส้นประสาทตรงตรงขมับอะค่ะมันรู้สึกดีมากๆจะบอกว่าไม่ต้องลังเลค่ะเพราะถ้าวันนี้เรามีอาการเหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอักเสบภายในร่างกายจุดไหนก็แล้วแต่ค่ะอยากให้เรานะคะลองเปิดใจให้กับสินค้าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้นะคะจะช่วยเข้าไปฟื้นฟูนะคะภายในของเรานะคะซึ่งการอักเสบมันทำให้เราเจ็บป่วยได้หลายโรคมากๆนะคะดูแลดีกว่ารักษาค่ะเพราะว่าการดูแลต้นทุนต่ำกว่าอยู่แล้ว
ที่สุดค่ะ
ทัชใจมาก
ลองเปิดใจค่ะ
Love Renew ค่ะ
ของดีจริง
ของคู่กายต้องรีนิวค่ะ